มีน้าท่านหนึ่งคอมเมนต์มาบอกว่าผสมเหยื่อให้ดูหน่อย
ยกเลย
ได้เลยครับ วันนี้เราจะมาผสมเหยื่อให้น้าๆดู เผื่อไปลองทำตามดูนะครับ
ครับสำหรับสูตรเหยื่อวันนี้เราจะใช้เป็นลุงนึกนะครับ ไปดูว่ามีส่วนผสมอะไรบ้างนะ อันนี้เป็นลุงนึก กล้วยหอมกะทินะครับ กล้วยหอมกะทิ แล้วก็เป็น นมเปรี้ยวนะครับ รสผลไม้รวม รสผลไม้รวมแล้วก็ ไข่2หน่วย ลำหอมมะลิ อันนี้น่าจะซื้อมาผิดนะครับ <laughs> ปกติผมจะซื้อเป็นลำคั่ว แต่วันนี้น่าจะซื้อผิดตัว แล้วก็ตัวนี้เป็น อาหารเม็ด เป็นอาหารพืช อาหารกินพืช ตัวนี้เข้าดีเหมือนกันครับ ไปผสม อันนี้เป็น ตัวเดิมที่มันเหลืออยู่ครับ ที่ผมหมักไว้ ที่มันเหลืออยู่ไม่เป็นไรนะครับ เทใส่กันเลย ได้อยู่ แต่งกลิ่นเข้าไปนิดนึง ถ้าลำเราเยอะ เหยื่อจะไม่เน่าไม่บูดนะครับ ไม่เสีย เหยื่อตัวเดิมก็ใช้ได้ครับ ไม่ทิ้งครับ กล้วยหอม อันนี้ยังถือว่าเยอะอยู่นะ โอ้เยอะอยู่ ใช้ได้อีกเป็นอาทิตย์ โอ้เยอะอยู่ครับ เยอะอยู่ เยอะอยู่ อันนี้คือเราจะผสมให้มันเป็นหัวเชื้อไว้นะ ใส่นมเปรี้ยวครับ เป็นรสผลไม้รวม ใส่หมดเลย ลอยอ่องลอง ส่วน ไข่ เฮ้ย โอ้โห แตกไงเลยวะ เป็นอันนี้เบอร์ L นะครับ เบอร์ใหญ่เลย จะหมักไว้ให้มันมีกลิ่น เวลาไปตกปลานะครับ ไปนั่งกับใครนะครับ เขาก็จะถามว่า น้า ใช้เหยื่ออะไรอ่ะ <laughs> ทำไมปลาเข้าดีจังเลย ไอ้ที่ผมไปนะครับ ที่ไปมาก็จะประมาณนี้ มีแต่คนถามสูตร น้าใช้เหยื่ออะไร ใช้สูตรไหน ประมาณนี้นะที่คนถาม ตัวที่สองก็จะเป็นเนี่ย เป็นอาหาร เม็ด สัตว์กินพืชนะครับ ประมาณ20 บาทเอาไป ละลายน้ำให้มัน อ่อนๆเนาะ นี่ ครับแตกแล้วแตกตัวแล้ว นี่ อันนี้ ปลากินพืชเข้าดีนะครับ นี่ ขยำเลย เครื่องบดไม่มีครับ มือนี่แหละ นี่ แบบนี้เป็นแน่นอน ให้มันเหนียวๆไว้นะครับ บี้ให้เข้ากันครับ ถ้ามันไม่แตกตัวเดี๋ยวมันอันนี้ เดี๋ยวมันจะไม่เข้าสูตรเรา ปลาบางที่นะครับจะกินเหยื่อใหม่ บางที่จะกินเหยื่อเก่า เราต้องดูก่อนว่าปลามันกินยังไง ต้องไปดูก่อนดูหน้างานถ้า มันกินเหยื่อใหม่ใช่ไหมครับ เราก็เติมพวกนี้ลงไปเติมลำ เติมตัวใหม่เข้าไปมันก็จะกินเบาลงแต่ถ้ามันกินเปรี้ยวๆหอมๆก็จะนี่แหละครับ ตัวนี้เลย ถ้ากินเปรี้ยวๆคือ ปลาบางที่ปลานิลปลาอะไรมันกินไม่เหมือนกันนะครับบางที่กินเหยื่อใหม่บางที่กินเหยื่อหอมเก่ากินเปรี้ยวๆหน่อย แต่คลองส่งน้ำอ่ะสุวรรณภูมิผมไปแล้วไปลองมาแล้วเขาจะกินเปรี้ยวๆหน่อย นี่ สูตรนี้ใครนั่งข้างต้องถาม โอ้นะฮะ ปลาเข้าจัดจังเลย ใช้เหยื่ออะไรมีคนถาม อันนี้ ที่มันเหนียวเพราะว่า เราจะทำให้มันเป็นหัวเชื้อนะครับ เนี่ยเปียกอย่างนี้เลย เราจะปล่อยให้มันเป็นหัวเชื้อ กลิ่นก็จะหอมๆแบบหอมอันนี้หน่อย หอมครับกลิ่นก็จะหอมๆเดี๋ยวไปถึงหน้างานนะครับวันถึงหน้างาน เราก็จะไปดูว่ากลิ่นมันประมาณไหนเราก็จะเติม พวกนี้เข้าไป ทำยังไงปลามันจะกินทั้งวัน มัน มีวิธีครับเราต้อง เอา เหยื่อ ค่อยๆดูว่า มันกินแรงกินเบา แล้วค่อยๆผสมไปครับหน้างาน ปลา ทำยังไงมันถึงจะกินเข้าทั้งวันนะครับ กินเราเอา เหยื่อแบบกินแรงเข้าไป ล่อก่อนแล้วค่อยๆบางๆลงบางลง แล้วก็บางลงบางลง ผสม ไม่ให้แบบกินเดิมตลอดครับมันจะออกไว เข้าไวออกไวเราต้องให้มันอยู่ทั้งวันนะ กินทั้งวัน โอเคครับ ไปเจอกันหน้างานดีกว่าไป ยกเลย <laughs> เอาอีก นินอีกแล้ว เฮ้ย เรียบร้อย โอ้ย ไม่อีดีวะ ไปเลยเรียบร้อย โอ้ย เวนดีๆดีว่ะ โอ้ยหลุดครับ
วิดีโอนี้เป็นบางช่วงบางตอนที่นำมาให้เพื่อนๆน้าๆได้ดูนะครับ เพราะว่า คลิปเต็มจะยาวมากก็เลยตัดบางส่วนมาให้ น้าๆดูนะครับ ก็จะมีปลานิลเข้านะครับ วันนั้นก็ได้ พอสมควรเดี๋ยวจะลงคลิปเต็มให้ดูนะครับ คลิปนี้มาเอาบรรยากาศตอนเย็นๆ ก่อนจะกลับบ้าน บรรยากาศดีมากครับ บ่อร้างบางบ่อช่วงนี้ปลานิลเข้านะครับ วันที่ผมไปเป็นวันอาทิตย์ก็มีคนได้ปลาใหญ่นะครับ เป็นปลาจีนนะครับ ปลาจีนประมาณ 4-5 โล แล้วก็ มีน้าท่านหนึ่งก็ได้ครับ ได้ปลาใหญ่ โอ้ ได้กันเยอะครับ ช่วงนี้ ปลาตะเพียนจะเข้าห่างๆ ปลานิลเลยมีเวลากินเหยื่อ ปลาใหญ่มีเวลากินเหยื่อนะครับ ผมไปก็ ใช้ ดวงเบ็ดนะครับ 0.5 ถ้าใหญ่ใหญ่หน่อยมันเอาปลาไม่ค่อยอยู่นะครับ แต่มันดีที่ว่าปลาเข้าเร็วกินเร็วนะครับ เราได้วัดทั้งวัน ส่วนเหยื่อนะครับ ผมจะใช้เป็นหัวเชื้อแล้วก็ผสม ตกประมาณช่วงเที่ยงมา ผมจะผสมเหยื่อให้หอมให้กลิ่นเบาลง ปลาอยู่กับผมทั้งวันครับ วัดทั้งวัน ก็คือวัดทั้งวันมันตัวเล็กตัวน้อยก็ปล่อยบ้าง อันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเป็น EP หน้านะครับ มาเจอกัน